สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด เพจบิ๊กเกวียน ได้โพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า รวบรวมพยานหลักฐาน ออกหมายจับผู้ต้องหาเป็นคดีดังที่สังคมสนใจ บิ๊กเกรียน มีรายงานข่าวด่วนในระดับสูง ว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ได้รับรายงานจากคณะพนักงานสอบสวนทำคดีสำคัญคดีหนึ่ง ตำรวจเตรียมขออนุมัติศาล ออกหมายจับผู้ต้องหาคนสำคัญที่ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ บิ๊กเกรียนทราบว่าหลังจากคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว ได้ขอเสนอออกหมายจับในเช้าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นข่าวใหญ่พรุ่งนี้ กลับมาอยู่ในความสนใจของประชาชนอีกครั้ง บิ๊กเกรียนจะนำความคืบหน้าและรายละเอียดมาเสนอให้ทราบ ส่วนทางด้านทางอัจฉริยะก็ได้โพสต์ยืนยัน ชมรมยืนยัน พรุ่งนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เป็นข่าวมั่ว คดีของน้องชมพู่ ไม่ต้องรีบ คนร้ายมันต้องทรมานใจ และให้เวลามันหนี เราอยากไล่ล่ามันมากกว่า เหมือนที่มันเอาเด็กไปทิ้ง ขอให้เชื่อฝีมือ ผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข และทีมงาน ฆาตกรต้องถูกลงโทษให้เหมือนตกนรกทั้งเป็น คืนยุติธรรม น้องชมพู่ถูกพรากชีวิตไปตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่มีโอกาสร้องขอมีชีวิต เด็กน้อย ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม และอีกโพสต์หนึ่ง อัจฉริยะก็ได้มีการบอกว่า พอดีมีมูลนิธิช่วยเหลือผู้ต้องหาแห่งประเทศไทย อยากได้บัญชีของเทวดากับนางฟ้า ที่ เอฟ ซี บริจาคกัน มีความประสงค์อยากช่วยเหลือเงินค่าบานประตูเลื่อน แปดสิบ สตางค์ ใครมีช่วยส่งให้ด้วยครับ จะได้ส่งต่อให้อีกที ขอบคุณครับ ผมจะเสือก ถ้าเป็นเรื่องช่วยคนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้า คดีของน้องชมพู่ ว่าตอนนี้ ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหนแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีแต่หากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจงเรื่องของตำรวจ ก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่านแต่อะไรเล่าได้ก็เล่าแต่หากทำแล้วเสียหายก็เล่าไม่ได้ เพราะการจับกลุ่มใครสักคนหลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดยังไง สิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหา อาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น ระบุว่าการแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติกันในรูปของคณะพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็น ที่เห็นว่า ควรจะต้องเพิ่มเติมและมาพูดคุยกันอีกที แต่หากถามกลับว่า หากจะมีใครสักคน ที่พาเด็ก ทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปอยู่ในจุดตรงนั้น และสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางคณะพนักงานสอบสวน ก็จะมีการ พิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบและยังคงหารือกันขอยังไม่พูดตอนนี้ ขอให้มีคำตอบแบบเป็นทางการก่อนเพราะเกรงว่า จะเสียหายต่อรูปคดี ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่จะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายใหม่ อนาจารศพหรือไม่นั้น พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกล่าวต่ออีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนกรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้นถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่ กล่าวว่าปัจจุบันการสู้ คดีจะสู้กันสองทาง คือสู้ในศาลกับสู้ในโซเชียล ก็ต้องว่ากันไป แต่ตำรวจให้น้ำหนัก กับการต่อสู้คดีในชั้นศาล มากกว่า เรามั่นใจถึงต้องทำ ส่วนเมื่อวานที่มีนักกฎหมายออกไป รายการทีวีและพูดว่าไม่สนใจ ไมโทคอนเดรีย โดยให้เหตุผลว่า อาจจะเป็นของน้องชมพู่ก็ได้นั้น ก็ต้องฟังรายละเอียด จากเขาผมไม่ได้ฟังแต่ได้อธิบายว่า ไมโทคอนเดรียเป็น ดี เอ็น เอ ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่างโดยจะไประบุว่าเป็นของใคร คงบอกไม่ได้แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมด เพราะต้องนำหลายๆอย่างมาประกอบกัน ไม่ได้ใช้หลักฐานชิ้นเดียว พร้อมย้ำว่ายังเหลือที่ต้องสอบเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ประเด็นที่สอบเพิ่มยังตอบไม่ได้ โดยจะมีการสรุปกันอีกที ไม่มีกำหนดว่าวันไหน สำหรับกรณีตำรวจ สถานีตำรวจภูธรกกตูม จังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยพนักงานสอบสวน ลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านกกอกเพิ่มเติม เพื่อเตรียมสรุปสำนวนในคดีน้องชมพู่ ตามกรอบระยะเวลาที่ระบุไว้ โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ และเกี่ยวข้องกับรถแมคโคร อาทิ นายชาญและนางสมควรหลาโพ ตากับยายน้องชมพู่ น้าเสริมและนางจุไรพรสุขพันธ์ น้าสาวกับน้าเขยของน้องชมพู่ นางแตงโมนามสมมุติ ชาวบ้านกกอก นางองุ่นนามสมมุติ ชาวบ้านกกอก แม่น้องอาชิ เจ้าของรถแมคโครของเล่น และนางส้มโอนามสมมุติ ชาวบ้านกกตูมนั้น แม่ของน้องอาชิ หนึ่งในบุคคลที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรกกตูม ได้เข้าสอบปากคำ ใช้เวลารวมประมาณหนึ่งชั่วโมง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกา เปิดเผยว่า วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำ ในฐานะพยานที่เกี่ยวข้องกับรถแมคโคร ซึ่งให้ยืนยันว่ารถแมคโครที่เจอบนเขา เป็นรถคันเดียวกันกับของน้องอาชิ เพราะตนเป็นคนซื้อให้ลูกเล่น จึงจำได้ชัดเจน โดยก่อนหน้านี้เป็นการสอบปากคำครั้งแรก เจ้าหน้าที่ได้นำรถของจริงมาให้ยืนยัน แต่วันนี้การมาสอบปากคำครั้งที่สอง ได้ใช้ภาพถ่ายที่อยู่บนเขาภูเหล็กไฟ มาให้ยืนยัน ซึ่งตนก็ยืนยันอีกครั้งว่า เป็นของน้องอาชิ เป็นของเล่นชิ้นเดียวกัน กับที่อยู่ด้านล่าง และยังให้ยืนยัน เรื่องไทม์ไลน์ เวลา ช่วงเวลาที่ทราบว่า น้องชมพู่หาย ขณะนั้นเวลาประมาณ เก้านาฬิกา แม่น้องชมพู่โทรศัพท์หาตน เพื่อสอบถามว่า น้องชมพู่ออกไปกับน้องอาชิหรือไม่ เพราะตอนนั้นตนเดินทางออกนอกหมู่บ้าน นอกจากทราบว่าน้องชมพู่หาย ก็ได้พาน้องอาชิกลับมาในหมู่บ้าน มาช่วยค้นหา เมื่อถึงบ้านน้องชมพู่ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งตอนนั้นน้องอาชิ ไปที่จุดเล่นกับน้องชมพู่ พยายามตามหารถแมคโครแต่ไม่เจอแล้ว แม่น้องอาชีบอกด้วยว่า ตนไม่ทราบว่าทำไมตำรวจถึงย้อนกลับมาอีกครั้ง ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทนายตั้มพาทีมข่าวขึ้นไป แล้วกล่าวอ้างถึงกรณีที่น้องชมพู่เดินขึ้นไปเองแล้วทิ้งรถแมคโครหรือไม่ แต่ตนพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ และต้องการอยากให้คดีจบลงเร็วและอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่ ด้านนางแตงโมนามสมมติบอกว่าตนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีโดยให้ยืนยันสิ่งที่ให้ปากคำกับตำรวจไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับรถแมคโครที่เจอในหลุมใต้ต้นมะม่วง จุดที่น้องชมพู่หาย โดยตนทราบจากน้องสดิ้งว่าน้องชมพู่หายไปเวลาประมาณ เก้านาฬิกาเศษๆ จึงได้เดินทางไปช่วยค้นหาบริเวณรอบบ้านน้องชมพู่ แล้วในตอนนั้น ไม่เจอตัวน้องชมพู่แต่เจอรถแมคโครอยู่ในหลุมใต้ต้นมะม่วง จากนั้นก็ไม่ได้ทันสังเกต ว่ารถหายไปตอนไหนเพราะจำได้ว่าน้องอาชิมาตามหาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทราบว่าไม่เจอรถแล้วแต่ตนก็ไม่ได้สังเกตว่าหายไปตอนไหน ห่วงแต่ตามหาน้องชมพู่กระทั่งทราบว่า รถคันดังกล่าวไปอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ อย่างไรก็ตามตนยังคงยืนยันคำให้การเดิมเป็นรถแมคโครคันเดียวกันที่พบเจอ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนนำเอาขึ้นไปวางไว้ด้านบนเขาภูเหล็กไฟ เชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับคนร้ายที่พาน้องชมพู่ขึ้นไป เพราะเด็กขึ้นไปเองไม่ได้ และการกระทำที่มีการเคลื่อนย้ายรถแมคโครเกิดจากการจัดฉากของผู้ไม่หวังดีดังนั้นการให้ปากคำกับตำรวจก็เชื่อว่าจะทำให้คดีมีข้อสรุปโดยเร็ว